กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Blackfrisk คนเดิมนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กจะเป็นผู้ใหญ่จะเป็นคนหรือจะเป็น ควายคุณก็สามารถดูช่องผมได้นะสวัสดีครับนี่จะมาเล่นเกม Roblox นะกับใน map Kaiju Paradise นะฮะก็แน่นอนฮะ map เดิมฮะผมเห็นว่า map นี้มันอัปเดตใหม่นะผมก็เลยจะมาดูซะหน่อยว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะฮะแต่ที่ผมรู้ๆคืออะไรที่ผมรู้นะฮะก็คือผมได้โบนัสรายวันนะซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันได้มานานหรือยังนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขามีเงินแยกแล้วเราไปดูกันนะใน shop กันเถอะเนี่ยเราไปดูกันในเนี่ย inventory เนี่ยอันนี้ผมไปสุ่มกล่องมานะผมได้เป็น rare เขาเรียกว่าอะไรกระบองหนามมานะฮะเนี่ยก็มีเป็นเงินแยกนะจริงๆก็มีนานแล้วแหละเพิ่งเยอะแยะเลยนะวิธีการเก็บเงินก็มีคุณผู้ชมหลายคนนะฮะทั้งฝรั่งแล้วก็คนไทยนะก็ได้เข้ามาบอกผมนะว่า วิธีการได้เงินต้องไปฆ่าฝั่งตรงข้ามนะสมมติว่าผมเป็น พวก เขาเรียกว่าอะไรผมเป็นพวกตัวตัวพวกนี้นะผมก็ต้องมาฆ่าคนนะฮะแล้วก็ถ้าผมเป็นคนนะผมก็แบบผมก็ต้องมาฆ่าตัวพวกนี้นะโอเคเอาเป็นว่าเข้าใจกันนะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจด้วยนะจ๊ะโอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปดูสำรวจสักหน่อยว่ามีอะไรใหม่อย่างแรกเลย นี่ โอ้โห กระบอง จะทุบหัวแตกสักที แต่ถามว่ามันแรงขึ้นไหมมันก็ไม่แรงหรอกมันก็เป็นแค่ skin มันจะไปแรงได้ไงว่าไปเลย ไหนเรามาดูซิตรงนี้มีอะไรใหม่เนี่ย ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีใหม่หรือเปล่าหรือว่ามีนานแล้วนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่ได้เล่นนานมากจนผมลืมไปเลยนะฮะว่ามันมีอะไรมั่งโอเคเรามาดูตรงนี้นะฮะ นี่อะไรอ่ะ ใช่ไหม อ๋อเป็นเสื้อ อันนี้ก็อะไรเป็นคนสร้างน่าจะเป็นคนสร้างนะ ข้างบนนั่นอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เอา เลมอน เป็นเลมอนนะฮะ อันนี้อะไรอ่ะ ปืนช็อตไฟฟ้าที่พังแล้วเหรอฮะ ไม่รู้นะว่าทำอะไรได้นะผมไม่เคยเห็นเลยอันนี้ med kit นะเอาไว้ฮิวเวลาโดนทืบนะ เนี่ย <laughs> โอ้ไม่นะเอาไปนั่งเอา หวด เอาหวดเอาหวดกันไปหวดกันมาโอเคเราไม่ยุ่งนะ มาดูตรงนี้ฮะตรงนี้โอ เคปล่อยเขาหวดกันไปนะตรงนี้มีอะไรอัปเดตไหมผมก็ไม่รู้นะแต่รู้แค่ว่าตรงนี้มี med kit โคตรเยอะเลยนะ ตรงนี้ ก็มีอะไรเหมือนเดิมนะฮะ มีแตงโม กิน ตรงนี้มีปิดประตูตรงนี้น่าจะมีนานแล้วนะฮะผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีนานยัง วันนี้มีอะไรมีกล้วย กินกล้วย นี่อะไรอะ คืออะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวกล้วย ไอ้กล้วย กล้วยมีลื่นอย่างนี้ด้วยเหรอ กล้วยลื่นเบื่อ <laughs> มันหยิบได้ไหม หยิบได้ โอเคผมว่ามันน่าจะหยิบไม่ได้นะเราน่าจะอด เป็นบ้าอะไรเนี่ยเฮ้ยลุกนั่นแหละ ผมว่าน่าจะเอาไว้ใช้เฮ้ยเดี๋ยวผมเพิ่งเห็น อะไรอ่ะ มีด นะฮะ เอ้ยคุณผู้ชม มีมีดนะฮะอัปเดตใหม่นี่มีมีดด้วยโอ๊ยแล้วนั่งทำไมเนี่ย แล้วนั่งทำไมเนี่ย แล้วนั่งทำไมเนี่ยโอเคอัปเดตใหม่มีมีดนะฮะอันนี้เป็น กระบองหรือว่ากระบองธรรมดานะถ้าดูดีๆนะผมลองสังเกตดีๆนะฮะมีดจะเขาเรียกว่าอะไรมีความรวดเร็วมากกว่ากระบองนะจริงๆมันก็น่าจะแน่นอนอยู่แล้วนะมันน่าจะเร็วกว่าอยู่แล้วนี่อะไรอ่ะ ของเต็มอ่ะกินเข้าไป อะไรอ่ะ ขวด เอ้ย ขวดกินได้ นี่ไม่ทำอะไรอ่ะเอ้า อ๋อ อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงนี่ไงลองมีดโอ้โอ้นี่ไงลองมีด นี่ไงอุ้ยอุ้ย เสียงคลิกเสียงคลิกเสียงคลิก คอมโบ เอ้ยจุ๊บโอ้ไม่โดน อ้าวอ้าว เอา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 ไม่ไหวแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอหมอนี่ น่ารำคาญจริง เดี๋ยวผมฮิวตัวเองก่อนฮิวเร็ว ไม่มาก็ฮิวเต็มหลอดสดชื่นเอาไม่โดน <laughs> ไม่โดน เฮ้ยแกจะเก่งกันไปแล้วนะ แกจะเก่งเอาไม่โดนโอเคเราไปกันนะผมรู้สึกว่ามีดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแต่ข้อดีของมันก็คือความเร็วนะมันเร็วมากเห็นไหม1 วิประมาณสัก 1.5 วินะฮะเราสามารถฟันได้เรื่อยๆแต่รู้สึกว่าน่าจะไม่สตันหรือเปล่านะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะเพราะว่าตอนที่ผมฟันเมื่อกี้มันก็ตีสวนผมมาได้นะนี่ผมไม่รู้ว่ามันดีกว่าหรือเปล่านะ ตอนนี้มีขวดนะนี่ก็มีขวด <laughs> ขวดเอามาทุบ เอ๊ะ โอ้โห คือ เอ๊ะเดี๋ยวผมลองเทียบก่อนนะ ถ้าเทียบกับขวดฟาดเร็วนะฮะ แต่สตามิน่านี่พอๆกับ ใช้ไม้เบสบอล หรือนี่ของเราเลยนะ โอเคเราไปลองใช้ขวด นี่หยิบได้ไหม โอเคไม่ได้นะ ตรงนี้มีอะไรกันนะ ค้อนก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะเรามาดูตรงนี้นะตรงนี้มีไหม ตรงนี้มันที่ใหม่ ตรงนี้มี เสื้อโค้ท โอ้ นายต้องถอดเสื้อออก ฮะทำไมถอดเสื้อออกไม่ได้อะอ๋อเสื้อมันคับเงี้ยเสื้อคับเสื้อสุภาพ ทุยเล่นมุกอะไรเนี่ย เล่นเองตบเองนักเลงพอ นี่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนเท่าไหร่นะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะเรามาตรงนี้ให้ดูในนี้มีอะไรไหม ในนี้ก็ มีลมควันลมแก๊สเหมือนเดิมนะฮะอยู่นานๆก็กลายเป็นเฟอร์รี่นะฮะ นี่อะไรอุ้ย แฉลง มีแฉลงด้วยโอ้โหทำไมอาวุธหลากหลายแท้ อัปเดตใหม่อาวุธเยอะขึ้นเงี้ย อุ้ยอะไรอะหมวก หมวก หมวกอู้เดี๋ยว เกือบละ อยู่ดีๆก็จะกลายเป็นเฟอร์รี่เอ้ยฉลามอย่า โอ้ยฉลาม โอเค ผมยังไม่ได้ทันลองใช้อาวุธเลยนะผมลองมีดไปแล้วนะคราวนี้ผมจะลองขวดนะฮะ ลองขวดเอ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ย ข้างในนี้ก็เปลี่ยนไปนิดนึงนะฮะตรงนี้มีที่ช็อตไฟฟ้าพังอีกแล้ว ข้างในนี้ก็เปลี่ยนไปนิดนึงนะตรงนี้เพิ่มตรงนี้ขึ้นมานะจากปกติที่มีแค่ตรงนี้หรือเปล่า เอ๊ะหรือว่าผมไม่ได้เล่นนานแล้วผมเบลอก็ไม่รู้แต่ผมจำได้ว่ารอบที่แล้วมันไม่มีตรงนี้นะฮะ นี่อะไรอะ ของเต็ม มันโยนของได้ไหม ช่างมันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมากลับมาดูดอกไม้ตรงนี้แล้วกันเราจะไปลองใช้ขวดก่อนนะตรงนี้ก็มีคนสร้างอีกแล้วนะว่าไงหมาน้อย เราจะไม่ทำร้ายเขานะฮะ ห้องนี้ก็มีประตูแล้วนะฮะสมัยก่อนนี่จะเป็นท่อให้เรามุดนะฮะแล้วพอมุดทีก็โดนแดกแน่ นี่ห้องอะไรอ่ะ แล้วก็มีอุ้ยอุ้ย แล้วก็มีอุ้ยไม่น่าถามตรงนี้ก็มีลิฟต์นะที่มีคราบ น้ำขาวๆเต็มไปหมดเลยนะฮะ นี่ก็รู้สึกเหมือนจะเป็นลิฟต์นะน่าจะมีอัปเดตต่อนะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่น่าจะมีอะไรนะครับ แล้วก็กลับไปดีกว่าโอเค เรามาตรงนี้ โอ้โห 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 โอ้โหอ๋อไม่ทำอะไรเหรอ โอเคไปก็ได้ นึกว่าทำอะไร มีใส่เสื้อด้วย แปลกดี <laughs> แปลกดีว่าเฟอร์รี่ใส่เสื้อ แล้วตรงนี้มันอะไรกันวะเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โซโล่กีตาร์ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย อ้าวอุ๊ย <laughs> ทำไมไม่โดน <laughs> ทำไมอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้ผมฟาดเข้าไปเต็มๆเลยนะคุณผู้ชมทำไมไม่โดนอ่ะ เอ๊ะ มันเป็นเพราะอะไรกัน มันเป็นเพราะอะไรทำไมผมฟาดไม่โดนนะ แต่ถ้ารู้มันช้ามากเลยนะฟรีแมนนี่วะ คลาสสิก ก็ฟาดเหมือนกันนะผมไม่รู้ว่าคุณสมบัติมันจะต่างมากน้อยแค่ไหนนะฮะ แต่ที่รู้ว่ามีดนี่เร็วนะเร็วแต่ไม่ stun เร็วแต่ไม่ stun นี่เขาทำอะไรกันเนี่ยโอ้โอ้โอ้น่าสงสารนะฮะก็ปล่อยเข้าไป <laughs> ฝ่ายละไม่อยู่แล้วนี่ผมจำได้ว่ามันมีนี่โอเคเราทิ้งของทั้งหมดออกไปก่อนแล้วกันนะเนี่ยมันมีดอกไม้ตรงนี้ผมไม่รู้มันทำอะไรเราทำไมดม <sighs> หอมจังเลยนะ อะไรมันช่างหอมขนาดนี้เนี่ย รู้สึก หอมจังเลย ดูดิ ว่ามันรู้สึกแปลกๆไง ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> อุตส่าห์ซูดตั้งหลายรอบก็นึกว่าจะแบบมีอะไรโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้แถวนี้มันเถื่อน นะแถวนี้เอ้ยอะ ก็นึกว่าจะไม่เป็นอะไร สวัสดีเพื่อน <laughs> กลายเป็นตัวอะไรเนี่ยเหมือนแมลงเหมือนจิ้งจอกผสมแมลงกลายเป็น มาหลอกเอ้ยมาหลอกไอ้วะจิ้งจอกผสมแมลงกลายเป็นมาหลอกเฮ้ยนายขอจับหน่อยอ้าว เขาจะจุกอะนายต้องมาเป็นเพื่อนเรานะนายเข้าใจไหม นายต้องมาเป็นเพื่อนเราเข้าใจไหม นายต้องเป็นเพื่อนเราเข้าใจไหม แต่การเลยฉลาม ฉลามอุ้ยอุ้ยเออ ยิ้มเลยโดนอะไรไม่รู้ไอ้มันเคาะหัววะเนี่ยฮะใครมันเคาะหัว อุ้ยอะไรอะมีดเหรอ มีด ท่านปรมาจารย์มีด ท่านปรมาจารย์ขอหน่อยนะท่านปรมาจารย์นี่ไงท่านปรมาจารย์มือเร็วด้วย อ้าวท่านปรมาจารย์ราก่อย <laughs> ท่านปรมาจารย์มือเร็วขนาดไหนเลยจะมาสู้มือผมกันแน่ โอเคนะสำหรับวันนี้ผมแบ็คฟีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะสำหรับวันนี้ผมแบ็คฟีไปละ ไปเลยจ้า ชอบคลิปนี้อยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะสำหรับใครอยากเล่นแบบไคจูพาราไดซ์หรือว่าสวรรค์ของไคจูก็สามารถกดเข้าไปเล่นกันได้เลยนะจ๊ะแบบฟรีเล่นได้กันทั่วโลกทั่วไปนะส่วนนี้ไปละ บายเจอกันชาติหน้า See ya.